สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone my friend วันนี้นะคะ พี่นาก็จะมาตัดผ้าถุงสำเร็จนะคะ ก็จะเอา pattern นะคะ อันนี้ตัดชิ้นหลังก่อนนะ ปูกาวนะคะ ปูกาว แล้วก็วางนะคะ วางลายผ้าถุงเนี่ยให้ ให้ใช้ผ้าถุงเนี่ยนะ เราจะเอาลายแค่ไหนหรือว่าจะเอาเชิงแค่ไหนนะคะ เราก็เอา pattern เราวางเลยนะ แล้วก็ตัดนะคะ อันนี้ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็กลิ้ง กระดาษคาร์บอนเนี่ยซื้อเยอะแยะเลยนะ แต่ไม่ติดเลยนะคะ กลิ้งไม่ติด pattern ของช่างซ่อมผ้านะคะ ก็จะไม่ได้เผื่อนะคะ จะไม่ได้เผื่อ เผื่อเย็บอะเราจะมาเผื่อเองในผ้า เราต้องสังเกตดูนะคะว่าชิ้นหลังเนี่ยเราเอาเชิงตรงชายเนี่ยไว้แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเวลาเราไปตัดชิ้นหน้าแล้วเราก็จะต้องทำวางให้ ให้ตรงกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลายไม่ตรงกัน ทำไมถึงเอามาทำให้ดู เพราะว่า ตัดชิ้นหน้านะคะ ตัดชิ้นหน้าเราจะตัด เราจะไม่ได้แทรกกระดาษนะคะ เราจะไม่ได้แทรกกระดาษ เราจะวางตัดเลย จากแพทเทิร์นแผ่นเดียวนี่แหละ ถุงสำเร็จนะคะ ตัดถุงสำเร็จ พอเรากลิ้งเสร็จแล้วเราก็เปิดดูนะคะว่า โอ้มันไม่ติดเลยนะ มันผิดด้านเปล่า เดี๋ยวลองดูนะคะ บางทีก็ผิดด้านก็กิ้งกิ้งไปอย่างนั้นไม่ติดหรอก คือมันไม่ติดเลยอะ เพื่อนเพื่อนใช้ตัวไหนกิ้ง คาร์บอนตัวไหนยี่ห้อไหนติดดีบ้างบอกกันหน่อยนะ ช่างก็จะใช้ของอะไรของตัวนี้นะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเนี่ย แต่ว่ามันกิ้งไม่ติดติดไม่ดีอ่ะ เอาแค่เป็นลอยๆนะคะ เราเก่งเราเย็บได้ ชิ้นหลังก็จะได้แล้วนะคะชิ้นหลัง ทีนี้มันพลิกอยู่ตรงชิ้นหน้านะคะชิ้นหน้า ชิ้นหน้าเราไม่ได้แทรกกระดาษนะคะเราก็จะจับผ้าแบบนี้เลยนะคะจับผ้าเนี่ย พับมาแบบนี้เลยนะ ตอนเราปูกาวเราก็ปูทีเดียวใหญ่ๆไปเลยนะคะแล้วเราก็จับผ้ามาพับ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้ว่าจะเย็บ กับบ่าเชิ้ตให้ดูไม่ได้เย็บนะคะไปทำเป็นทำปกให้ลูกค้าไปแล้วนะคะ แล้วก็จับพับให้เป็นแบบว่าที่เราต้องการเลยนะคะเนี่ยเราพับไปเลยพับไปเลยอย่างนี้นะคะ พับไปเลยสันทบแบบนี้เลยนะ วันนั้นสั่งซื้อกาวมาจากในเฟซขำตัวเองมากเลยอะ เขาโพสต์ขายสามเมตรร้อยนะคะผ้ากาว สามเมตรร้อยเราก็ซื้อสีดำเนี่ยหกเมตรเลยแล้วก็ซื้อสี off-white อีกสามเมตรนะคะก็เป็นสามร้อยรวมค่าส่งต่างหาก พอเราโอนเงินเสร็จเรามานั่งคิดดูเอ้าที่บ้านเราแค่ เมตรหนึ่งแค่ยี่สิบหกบาทเองเนาะยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดบาทเองอันนี้มันสามสิบห้าบาทโอ้ย แต่ว่าซื้อสั่งโอนไปแล้วอ่ะก็ต้อง ยอมรับความ อันนี้ของตัวเองไปนะคะ ก็วางแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็กาง pattern เราออกเลยนะ pattern เนี่ยเราจะสร้างแบบสันทบนะคะแล้วก็กางนี้เออกางเป็น pattern ของถุงสำเร็จนะคะ ทีนี้พอพอเราได้แล้วใช่ไหมคะพับอ่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็มาดูว่าตะเข็บข้างตรงเนี้ย มัน มันเผื่อพอไหมนะคะมันเผื่อพอไหมหรือว่าเผื่อมากไปน้อยไปอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเราพับป้ายข้างในเยอะๆนะคะมันจะไปชนตะเข็บข้างนะคะเพื่อนๆเห็นไหม มันอาจจะมืดนะคะเนี่ยมันจะไปชนตะเข็บข้างเราก็เอาพอประมาณนะคะ วิธีนี้มันจะประหยัดเวลานะคะประหยัดเวลาในการทำแพทเทิร์นด้วย สมัยก่อนนี้ต้องมาแยกนั่งแยกกัน แล้วเราก็จับสันทบนะคะสันทบของผ้าเนี่ยให้ตรงกับเส้นนะคะเส้นที่เราจะป้าย ให้ตรงเป๊ะเลยนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่เผื่อเผื่อตะเข็บไว้เยอะหน่อยถ้าเป็นลูกค้าที่ ที่รู้ใจกันแล้วก็ไม่ต้องเผื่อเยอะนะคะ แล้วเราก็กัดเข็มหมุดไว้นะคะกัดเข็มหมุดไว้นะคะเปิดดูเปิดดูเส้นที่เราตีลงมานะคะที่เราตีลงมาเนี่ย ให้ เป็นเส้นตรงนะคะ ตรงกับที่เราพับผ้าถุงอะ เราจะใช้กระดาษสีน้ำตาลสร้างแบบนะคะแล้วก็ จะสร้างทุกครั้งนะคะจะสร้างทุกครั้งเพราะว่ามันมันจะได้จำได้ถ้าเราไม่สร้างแบบสร้างแบบเดียวแล้วเราก็เก็บไว้เลยอย่างเงี้ยมัน มันทำให้เราลืม มันทำให้เราลืมนะคะ เราก็จะสร้างทุกครั้งเลย เสร็จแล้วเราก็ตัดนะคะเรามองตะเข็บโอเคนะคะเราก็ตัด ตัดเผื่อเย็บรอบนะคะตรงเอวก็เผื่อประมาณ เซนหนึ่งถึงครึ่งนิ้วนะ พอถึงตะเข็บข้างนะคะเราก็กระดกขึ้นนะคะกระดกขึ้นแบบนี้ เพราะว่าเวลาเราแบะตะเข็บข้างเขาจะได้ไม่มุบ เข้าใจหรือเปล่าคำว่าไม่มุบ เนี่ยเวลาเราแบะอย่างนี้นะคะมันจะไม่ได้หักลงอย่างนี้นะคะถ้าเราเด้งเด้งนิดนึงอ่ะ ภาษาสุโขทัยมันไม่มุบ ตะเข็บข้างก็เผื่อไว้สักนิ้วหนึ่งนะ เสร็จแล้วเราก็กิ้งนะคะ แล้วก็ หงาย คาร์บอนกิ้งนะคะ แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆไปรับพัสดุก่อน มาแล้วค่ะฝนตกด้วยนะคะเนี่ยฝนตกด้วยนะที่นนทบุรีอ่ะ กิ้งรอบเลยนะคะกิ้งรอบเลย ตรงตะเข็บข้างอ่ะถ้าเราเซียนแล้วนะเราไม่ต้องกิ้งแบบตลอดนะคะเราสามารถที่จะกิ้งเป็นจังหวะจังหวะได้นะเราก็เย็บได้นะคะ กรณีที่คนเซียนแล้วนะ พอเก็บตรงนี้นะคะเก็บตรงนี้เราก็กิ้งนะคะกิ้งเป็นแนวเก็บแบบนี้ แล้วเราก็เปิดตรงนี้นะคะกิ้งเก็บชิ้นนี้นะคะชิ้นบนนี้ ลูกค้าตัวเล็กนะคะก็จะใช้ สี่เกล็ด เสร็จแล้วนะคะเราก็จะกิ้งนะคะจะกิ้งที่ชิ้นเนี่ยด้วยชิ้นป้ายนี้ด้วยนะ คว่ำ ทำไมถึงกิ้งนะคะถ้าเป็นสูตรของช่างซ่อมผ้าเนี่ย จะกิ้งเพราะว่า จะเย็บเกล็ดด้วยนะคะจะจะเย็บเกล็ดที่ที่ชิ้นที่ชิ้นข้างล่างด้วยนะคะเพราะว่าเวลาลูกค้าใส่อ่ะมันจะไม่แลบ ปกติบางท่านก็จะให้เย็บตรงนี้นะคะเย็บตรงนี้เป็นเป็นของขวางนะคะเคยทำแล้วไม่หายนะคะการแลบไม่หาย เวลาลูกค้ายืนแล้วมันจะแลบอ่ะไม่หายทำมาหลายอย่างแล้วค่ะแต่วิธีนี้ถือว่า ถือว่าโอเคนะคะ ลองทำมาเยอะแล้ว แล้วเราก็คว่ำอ่าตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะกิ้งเส้นนี้นะคะ กิ้งให้มันมาให้ให้เรารู้ว่าเราจะต้องเย็บตรงไหนให้ให้มันเชื่อมกับชิ้นนี้นะคะ ผ้าถุงสำเร็จนะคะผ้าถุงสำเร็จถ้าตอนเราเรียนน่ะเขาจะให้เรา เย็บย้ำลงมาเยอะมากเลยนะ แล้วจากการประสบการณ์ของช่างเองเนี่ยนะเวลาลูกค้าใส่เนี่ยมันจะรัดต้นขานะคะรัดต้นขาแล้วเวลานุ่งอ่ะก็ ก็จะ ขาดนะคะมีรอยขาดตรงเนี้ย แล้วบางทีก็นั่งยากนะคะ เราก็เลยจะทำแค่เลยสะโพกมานิดเดียวนะคะประมาณแบบ เลยสะโพกลงไปนิดนึงอะสะโพกใหญ่นะคะ กิ้งกิ้งเกล็ดลงไปเลยนะคะกิ้งเกล็ดลงไปที่ชิ้นป้ายของเราข้างล่างเลย ที่เอามาบอกเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อก็ได้นะคะเพียงแต่ว่า ให้ลองดูก่อนให้ลองทำดูก่อนนะคะลองทำดูก่อน ถ้าหากว่ามันดีเหมือนที่ช่างบอกนะคะ ก็ถึงทำถึงเชื่อก็ได้นะคะ ที่เอามาบอกเนี่ยมันก็เป็น ประสบการณ์นะคะที่เราทำแล้วมันแก้ไขหายอ่ะเราก็อยากจะมาบอก ให้ให้ทำกันนะคะบางท่านเห็นมือใหม่เขาก็จะไม่ค่อยรู้เนาะ พอเรากิ้งเสร็จแล้วทุกจุดแล้วนะคะไอ้ไอ้ตรงนี้เนาะไอ้ตรงนี้ที่เรา อ่าที่เราจะเนี่ยเราก็กัดไว้นะคะกัดไว้ ถ้าเป็นอ่ารุ่นเก่านะคะเขาก็จะเย็บนะคะแล้วตรงเนี้ยเขาก็จะนาวลงมาถึงข้างล่างเลยนะ ตัดทับในถ้าตัดทับในเราก็ใช้แพทตัวนี้เลยนะคะแล้วเราก็ จะเจาะตรงนี้เอานะคะจะเจาะตรงรอยผ่าเอา เมื่อก่อนก็จะตัดชิ้นเล็กข้างนึงเนาะ ตัดชิ้นเล็กข้างนึงแบบนี้ชิ้นเล็กแล้วก็ชิ้นใหญ่บางทีความหงายแพทเทิร์นไม่ถูกเอามาใส่แล้วมันจะแบบผ่าผิดด้านอ่ะ มันต้องมีเทคนิคด้วยนะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเวลาเราจะเย็บเราก็เปิดดูตรงนี้ ปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้นะคะเราก็กัดไว้เลยนะคะ เวลาเราจะเย็บ แบบนี้นะคะ เราก็เย็บย้ำแค่นี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องเย็บลงไปข้างล่างก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันพับก็จะอยู่แนวนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จนะคะวิธีการ ชิ้นหน้าจ้าอันนี้คือชิ้นหน้านะคะชิ้นหน้าที่เป็น สันทบป้ายแต่ว่าเราทำแพทเทิร์นชิ้นเดียวนะคะชิ้นเดียวแต่ว่าเราทำกว้างแบบนี้นะสันทบแบบนี้นะคะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย เขาจะต้องผ่าตรงนี้ไงแล้วก็แทรกกระดาษให้มันมีพื้นที่อยู่ข้างในแล้วก็พับเข้ามาให้เรารู้เวลาเราวางตัดอ่ะมันก็จะกางไปเต็มเลย เต็มโต๊ะเต็มอะไรอ่ะ แพทเทิร์นนี้ถ้าลูกค้าไม่ตัดต่อแล้วก็เก็บไว้เนี่ยนะเอาไว้ทำอย่างอื่นนะคะไว้ทำแขนทำอะไรเสียดายกระดาษนะคะ ก็มีเท่านี้แหละการตัด อันนี้ซับใน ตัดไปแล้วแหละ ก็มีเท่านี้แหละจ้าขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ ถ้าหากว่ามันดีก็เอามาบอกกันบ้างนะคะลองทำดูก่อนเนาะไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อช่างซ่อมผ้านะคะ ลองดูก่อนแล้วก็ลองทำดูถ้ามันดีก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าเออทำตามพี่แล้วมันมันใช้ได้นะมันโอเคมันง่ายอะไรเงี้ยมามาเล่าได้นะคะ ก็มีเท่านี้ละจ้าขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะใครมาไม่ทันก็ อ่า ดูย้อนหลังนะคะแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยก็ดีนะคะเผื่อ คนอยู่ต่างจังหวัดเขาอยากมีความรู้เนาะไปละจ้าขอบคุณนะคะรักทุกคนจ้า